มาทุกคนกินข้าว มื้อเช้าแม่เพิ่งตื่นนะคะ ลูกกบก็ทอดปลาทูไว้ให้แม่ ปลาทู มากินข้าวด้วยกัน เลือดสุพรรณเฮานี่เอ่ย <laughs> สวัสดีจ้า คนถามว่าแม่กินน้ำอะไร น้ำมะนาวค่ะ มะนาวหั่นเป็นแว่นๆ มาแช่น้ำร้อน แล้วก็ยังมีปลาตัวเล็ก ไม่รู้จะใช้มือใช้อะไร มันเผ็ด เอามือหยิบเอาจบ โอ้ย ปลาทูต้องซื้อแบบนี้นะทุกคนนะอร่อย มันจะไม่แบบตัวแข็งๆ เราต้องซื้อตัวนิ่มๆ เนื้อมันจะฟู เมื่อเช้าลูกบุกกบกินมะม่วงไปแล้วเหรอลูก หูไม่ดี ต้องพูดดังๆ หูไม่ดีไม่ว่า สวนมาแบบหูไม่ได้ยินนั่นแหละ มันเราบอกว่า4มันบอกว่า3มันสวนมาอ๋ออันนี้3 บาทแล้วแม่ เจ้าก็เฝ้าสวนนะจะแตกนะ คลิปนี้ก็สบายสบาย กินข้าว เมื่อคืนบอสบิ๊กร้องไห้ อุ้มลูกเพื่อนปะเมื่อคืนบอสบิ๊กทำไมร้องไห้ อุ้มลูกของเพื่อน คือมันช่วยเนาะคือทอดลูกกับของได้เล่าก็ได้ สาวจะส่วน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกอย่าง บอสบิ๊กเพิ่นมีเงินแทนที่ครอบครัวเพิ่นสิสมบูรณ์เพิ่นก็ยังมีการพลัดพราก ไม่มีใครได้อะไรทุกอย่างในเวลาเดียวกัน คือเด็กๆอ่ะเขาพูดได้แล้วไง เขาเลยบอกว่าเขารักพ่อเขาพ่อเขาร้องเพลงเพราะที่สุดเขาว่าอย่างนี้นะ เสียเกียวบอกว่า พ่อบิ๊กร้องเพลงเพราะ เล่าให้เราคือผู้หญิงกับบอสบิ๊กก็ได้เราบ่น้ำตาตื้นเด้เราคือผู้หญิงเนี่ยชาติที่แล้วใช่ไหมเราเป็นพ่อชายเจ้าชู้บ่หรือชาติที่แล้วเราเป็นผู้หญิงเจ้าชู้บ่ชาตินี้เราก็เลย <laughs> มาเจอชะตากรรมแบบนี้โอ้เราหาเงินเก่ง มีเงินก็มีทุกข์ไปอีกแบบ มีทุกอย่าง ยกเว้นครอบครัวที่สมบูรณ์ ดวงชะตาคนเฮามีแค่นี้แหละทุกคนเอ้ย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กำลังใจเพิ่นคือเก่าล่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์เพอร์เฟกต์ทุกอย่างหรอก แต่เราก็ต้องยอมรับในโชคชะตาก็แล้วกัน โอเคทุกคน สวัสดีค่ะ